สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรื่อง ไอ โอ ที นะครับก็มาดูในเรื่องของบทที่ หนึ่ง ซึ่งจะเป็นเรื่องของการแนะนำพื้นฐานโมดูล อี เอส พี สามสิบสอง นะครับในส่วนของฟีเจอร์หลักของเจ้าตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะครับมันก็จะเป็นตัว ซี พี ยู เป็น Dual Core นะครับความเร็วในการประมวลผล สองร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ด้วยการประมวลผลคำสั่งเนี่ยสามารถประมวลผลได้ถึง หกร้อย ดี เอ็ม ไอ พี เอส นะครับมีขนาดเจ้าตัว แรม นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลไบต์แล้วก็รวมถึงในตัวชิปเองเนี่ยจะมีเรื่องของ Wi-Fi โมดูลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรองรับมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Bluetooth นะครับซึ่งเป็น บี แอล อี นะครับเป็น Bluetooth Low Energy นะครับภายในตัวเองเนี่ยก็จะมี Flash Memory นะครับขนาด สิบหก เมกะไบต์นะครับแรงดันนะครับที่ใช้ในการทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสาม โวลต์ถึง สามจุดหก โวลต์นะครับอุณหภูมิในการใช้งานของมันเนี่ยจะอยู่ที่ลบสี่สิบองศาจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานะครับบนบอร์ดเองนะครับบางโมดูลเนี่ยนะครับก็จะมีเสาอากาศหรือว่า พี ซี บี Antenna เนี่ยอยู่บนบอร์ดนะครับส่วนบางโมดูลก็จะมีตัว connector ที่เป็น ไอ พี อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับต่อสายอากาศภายนอกเพื่อขยาย gain ให้สามารถรับส่งสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยได้ไกลขึ้นนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงในส่วนของฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะครับทีนี้ลองมาดูในด้านของซอฟต์แวร์หรือเครื่องมือที่เราจะเอามาใช้ในการพัฒนาเจ้าตัวชิปโมดูลตัวนี้นะครับมีอยู่หลากหลายมากมายในปัจจุบันนะครับตัวที่เป็นที่รู้จักแล้วก็นิยมใช้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Arduino ไอ ดี อี นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ เค บี ไอ ดี อี นะครับตัวของเจ้าของบริษัทที่ผลิตชิปตัวนี้เองนะครับหรือว่า Espressif เนี่ยเขาก็มีเครื่องมือในการพัฒนาตัวชิปของเขานะครับที่ชื่อว่า Espressif ไอ ดี อี นะครับนอกจากนี้ในชิปตัวนี้เองเนี่ยก็ยังรองรับภาษาได้หลากหลายนะครับรวมถึงตัว MicroPython ด้วยนะครับด้วยความนิยมด้วยความสามารถนะครับแล้วก็เป็นชิปที่มีราคาถูกเนี่ยนะครับก็จะมีหลายบริษัทหรือหลาย ผู้ผลิตนะครับที่เขานำชิปตัวนี้นะครับไปผลิตเป็นบอร์ดพัฒนาเพื่อให้ง่ายในการที่จะนำมาใช้ในการออกแบบหรือสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆนะครับยกตัวอย่างอาจจะเป็นชิปทางฝั่งของทางด้านประเทศจีนนะครับ DoIt นะครับเขาก็ใช้ชื่อว่า DevKit เวอร์ชันหนึ่งนะครับแล้วก็มี Node เอ็ม ซี ยู นะครับหรือ อี เอส พี สามสิบสอง Thing นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง วี มอส นะครับก็จะมีอีกหลายรูปแบบนะครับที่เขานำมาเพื่อให้ผู้พัฒนาหรือเหล่า maker ทั้งหลายนะครับเอาบอร์ดตัวนี้นะครับไปใช้ได้อย่างง่ายนะครับส่วน ที่เราจะมาเน้นกันนะครับในเรื่องของเนื้อหาในบทเรียนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเรียกชิปตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นที่นิยมแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับชื่อว่า อี เอส พี สามสิบสอง DevKit นะครับก็จะมีอยู่หลายเวอร์ชันนะครับทีนี้ในเรื่องของการที่เราจะนำชิปตัวนี้เนี่ยไปใช้งานนะครับเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าในแต่ละขาของมันเนี่ยนะครับเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับเราจะป้อนไฟตรงไหนนะครับเราจะเอาไปควบคุม Input Output ในขาอะไรบ้างนะครับทีนี้ ลองมาดูในส่วนของ block diagram ภายในมันบ้างนะครับว่าเจ้าชิปตัวนี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์หรือว่าแบ่งเป็นการทำงานในส่วนไหนบ้างนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็น controller ที่มี ซี พี ยู ที่เป็น Dual Core นะครับแล้วก็รองรับนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อในหลากหลายรูปแบบทางฝั่งซ้ายก็เห็นตั้งแต่ เอส พี ไอ I Square C นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายพอร์ตที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในหลายๆภาคส่วนนะครับในตัวมันเองเนี่ยก็จะมีในโมดูลที่เป็น Wi-Fi โมดูลเองนะครับมีส่วนโมดูลที่เป็น Bluetooth นะครับแล้วก็ยังมีวงจร อาร์ ที ซี หรือวงจรนาฬิกาอยู่ในตัวชิปมันเองด้วยนะครับยังสามารถรองรับขาที่เป็นทั้งดิจิตอลนะครับแล้วก็อนาล็อกอยู่ในตัวซึ่งจะเอาไปประยุกต์ใช้ใช้งานได้ กว้างขวางแล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะครับเนื่องจากความสามารถของเจ้าชิปตัวนี้นะครับเราก็เลยนำตัวบอร์ด Dev บอร์ดนี้แหละนะครับมาพัฒนาเป็นบอร์ดสำเร็จรูปนะครับเพื่อที่จะได้สะดวกในการที่ เหล่า maker ทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องมานั่งต่อสายนะครับไม่ต้องมานั่งเชื่อมสายต่างๆก็ออกแบบมาเป็นบอร์ดซึ่งเราใช้ชื่อว่าบอร์ด depaAg นะครับด้วยที่มีความประสงค์ที่อยากจะนำบอร์ดนี้นะครับเอาไปใช้ในงานในภาคเกษตรนะครับด้วยเจ้าบอร์ดนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้ตัวเจ้า อี เอส พี สามสิบสอง โมดูลที่เรียกว่า DevKit เนี่ยแหละครับเอามาเสียบอยู่บนบอร์ดนี้ได้เลยนะครับ จากหน้าตาของบอร์ดนะครับเรามาดูกันว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ส่วนแรกนะครับในบอร์ดนี้เราจะมีสวิตช์ที่อยู่บนบอร์ดเลยสามสวิตช์นะครับที่ใช้ในการควบคุมหรือเขียนโปรแกรมให้มันทำตามที่ต้องการได้นะครับอย่างเช่น สามารถสั่งกดสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยเปิดหรือปิดรีเลย์ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เตรียมไว้ให้บนบอร์ดนะครับถัดไปก็จะเห็นว่าเป็นส่วนของ Output นะครับก็คือมีรีเลย์อยู่สาม Channel นะครับซึ่ง Maker นะครับหรือว่าผู้ที่สนใจนำบอร์ดนี้ไปใช้งานเนี่ยก็สามารถเอาไปควบคุมนะครับอุปกรณ์แรงสูงไม่ว่าจะเป็นไฟมอเตอร์วาล์วอะไรต่างๆนะครับก็มาเชื่อมต่อสายเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ นอกจาก Output ที่เป็นรีเลย์แล้วนะครับสาม Channel เนี่ยก็ยังมี Input ที่เป็นดิจิตอลด้วยนะครับในกรณีที่ต้องการรับค่าข้อมูลที่เป็น ศูนย์ หนึ่ง หรือเป็น เซนเซอร์ต่างๆที่ส่งสัญญาณดิจิตอลมานะครับก็จะมีเตรียมไว้ให้อยู่สอง Channel นะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่า ความพิเศษของเจ้า ตัวบอร์ดบอร์ดนี้นะครับเรามีการออกแบบนะครับให้สามารถรองรับเซนเซอร์เนี่ยที่เป็นเซนเซอร์ที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมได้นะครับที่เป็นโปรโตคอลที่เราเรียกว่า Modbus สี่แปดห้า นะครับด้วยความพิเศษของเจ้าโปรโตคอลนี้คือมันสามารถรองรับนะครับระยะทางการเชื่อมต่อระหว่างตัวเซนเซอร์ไปจนถึงบอร์ดเนี่ยได้ถึง หนึ่ง กิโลกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีประโยชน์ในการที่เราจะไปใช้ในภาคเกษตร เนื่องจากในพื้นที่ปริมาณกว้างๆนะครับเราสามารถเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ในกี่ตัวก็ได้นะครับด้วยระยะทางได้ถึง หนึ่งจุดสอง กิโลตามทฤษฎีนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัวชิปนี่แหละครับที่เราบอกว่าเรานำชิปสำเร็จรูป ซึ่งหาซื้อได้ง่ายนะครับมีขายตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ จะใช้ชิปที่เรียกว่า อี เอส พี สามสิบสอง Dev Kit นะครับสามารถมาปลั๊กนะครับเสียบเข้ากับบอร์ดนี้ได้เลยนะครับทีนี้นะครับ จะเห็นว่าเราจะมีนะครับด้านล่างของตัวชิปตัวนี้นะครับมันจะมีตัวโมดูลที่เป็น เอส ดี card นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ข้อดีของนักพัฒนากรณีที่อยากจะนำข้อมูลจากเซ็นเซอร์นะครับรับเข้ามา แล้วเราอาจจะยังไม่ได้ส่งข้อมูลขึ้นผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถนำข้อมูลเนี่ยมา write นะครับเก็บลงเป็น เอส ดี card หรือทำเป็นลักษณะเป็น Data Logger ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ที่จะนำข้อมูลนะครับเอาไปวิเคราะห์ในอนาคตต่อไปนะครับก็ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในบอร์ดนี้ก็ยังมีตัวพอร์ตนะครับสำหรับรองรับส่วนของการ display นะครับหรือการแสดงผลในส่วนที่เราเรียกว่า โอ แอล อี ดี นะครับเพื่อให้นักพัฒนาเนี่ยเขานำตัวเจ้าโมดูลที่เป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยมา plug in เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วเสียบแล้วเขียนโปรแกรมเพื่อให้มัน display ค่าต่างๆบนบอร์ดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของโมดูลที่เป็น โอ แอล อี ดี นะครับที่เรามาเสียบ ทีนี้ลองมาดูภาพรวมกันบ้างนะครับก่อนที่เราจะมาออกแบบระบบควบคุมโดยใช้ ไอ โอ ที เนี่ยนะครับ ดูว่าแนวทางการออกแบบเป็นยังไงนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นว่าตัวหลักหรือหัวใจสำคัญของการควบคุมเนี่ยเราก็จะใช้ตัวบอร์ดที่เรียกว่า อี เอส พี สามสิบสอง Dev Board ตัวนี้แหละนะครับมาใช้ในการเป็นตัวกลางหรือเป็นหน่วยประมวลผลหลักนะครับซึ่งอาศัยข้อมูลจากไหนนะครับก็จากเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างว่าเราต้องการเอาเซ็นเซอร์ต้องการวัดค่าแสงนะครับต้องการวัดอุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับหรือต้องการวัดค่าความชื้นในดินนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่จากนั้นเนี่ยข้อมูลจะถูกส่งผ่านโปรโตคอลที่ทางบอร์ดรองรับคือ อาร์ เอส สี่แปดห้า ที่สามารถ มีระยะทางนะครับระหว่างตัวเซ็นเซอร์กับบอร์ดเนี่ยได้กิโลกว่าๆนะครับทีนี้พอเรารับข้อมูลมาแล้วนะครับเจ้าหน่วยของตัว บอร์ดตัวนี้ก็จะทำการประมวลผลนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละแอปพลิเคชันแต่ละ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับว่าจะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาทำอะไรนะครับแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราเอามาเป็นเงื่อนไขในการควบคุมนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราส่งข้อมูลนะครับขึ้นไปบนคลาวด์เนื่องจากเราใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ย นอกจากนำมาใช้ในการเงื่อนไขในการตัดสินใจควบคุมแล้วส่งขึ้นเป็นคลาวด์เพื่อนำข้อมูลไปเก็บนะครับ ถึงแม้ว่าบอร์ดเองนะครับเราจะมีตัว เอส ดี card ในการเก็บข้อมูลบนบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถส่งขึ้นไปเพื่อนำไปแสดงผลนะครับ นำไปเชื่อมต่อนำไปส่งให้กับ ส่วนที่เป็น mobile application นะครับที่ใช้ในการที่เราจะสามารถสั่งงานนะครับผ่านระยะไกล นะครับหรือนำข้อมูลนี้นะครับไปแสดงจากที่ไหนก็ได้นะครับหรือกรณีที่ ต้องการแจ้งเตือนนะครับกรณีที่เกิดเหตุผิดปกตินะครับอุณหภูมิร้อนไปนะครับหรือ มีการ ผิดเงื่อนไขนะครับหรืออยากรู้ว่าปั๊มมีการทำงานหรือไม่ทำงานนะครับสามารถส่ง notify เหล่านี้นะครับ แจ้งเตือนไปที่ ไลน์ Notify หรือหรือตัวโซเชียลมีเดียอื่นๆก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวทางนะครับในการที่เราจะนำบอร์ดนี้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้งาน นะครับ นี่ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาหรือการใช้งานตัวบอร์ดตัวนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับในส่วนของพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่จำเป็นที่เราจะต้องเอามาเกี่ยวข้องนะครับในการเชื่อมต่อกับบอร์ดนี้นะครับ ความรู้พื้นฐานเลยในส่วนแรกเลยเนี่ยเป็นความจำเป็นอย่างมากเลยที่เวลาที่เราจะนำบอร์ดเหล่านี้ไปควบคุมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเราก็จะรู้ต้องรู้ ค่าพื้นฐานหลังไฟฟ้านิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของกฎของโอห์มนั่นเองนะครับซึ่งในกฎของโอห์มก็จะมีอยู่สามค่าหลักๆนะครับก็คือส่วนที่เป็นโวลเตจหรือเราแทนด้วย V นะครับส่วนที่เป็นตัวกระแสหรือเราแทนด้วย I นะครับส่วนที่เป็นความต้านทานนะครับก็เป็นส่วนที่เราแทนด้วยตัว R นะครับเพราะฉะนั้นค่ามันเนี่ยนะครับเราสามารถหาค่าโดยใช้ความสัมพันธ์ของสามค่าเหล่านี้นะครับเราอยากถ้าดูจากสามเหลี่ยมนะครับเราอยากรู้ตัวไหนแล้วก็ปิดตัวนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะคำนวณได้นะครับซึ่งประโยชน์ของการที่เรารู้พื้นฐานตรงนี้นะครับเราจะได้มา เลือกอุปกรณ์หรือว่าคำนวณได้ว่าถ้าเราจะต้องการควบคุมมอเตอร์กินกระแสเท่านี้เนี่ยนะครับเราควรจะใช้แรงดันเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้นะครับตัวอย่างอันนี้คือเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันนะครับกระแสแล้วก็ความต้านทานนะครับ ส่วน ในค่าอื่นนะครับอย่างเช่น อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกำลังงานที่เราใช้นะครับ power เราใช้ตัวย่อว่า P นะครับส่วน V นะครับก็คือ voltage หรือแรงดันไฟฟ้านะครับกระแสแทนด้วย I ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากรู้ว่าอุปกรณ์ที่เราจะไปควบคุมเนี่ยมัน ใช้ไฟได้สูงสุดกี่วัตต์นะครับหรือกำลัง power มันกี่วัตต์นะครับเราก็สามารถเราปิดตัว P ใช่ไหมครับเราก็เอา V คูณกับ I เราก็จะได้กำลังรู้ว่าอ๋อเราสามารถควบคุมโหลดเนี่ยได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรพื้นฐานทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทีนี้ พอเป็นส่วนของอุปกรณ์ล่ะนะครับที่เราพูดถึงไปแล้วว่าเมื่อกี้เราพูดถึง R หรือ resistor หรือความต้านทานไปแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในส่วนนี้ก็เป็นตัวพื้นฐานนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันคือตัวต้านทานหรือคือต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการให้กระแสไหลเท่าไหนเราก็เอาตัวต้านทานเนี่ยมาต่อนะครับเพื่อจำกัดการไหลของกระแสเพื่อไม่ให้มันเกิด over นะครับหรือ under เกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของตัวต้านทานมีหน้าที่ต้านทานการไหลของกระแสซึ่งมันก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับถ้าเราดูจากสัญลักษณ์ในภาพนะครับเราก็จะเห็นเป็นตัวต้านทานที่แบบ fix คือไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับซึ่งมันก็จะมีโค้ดสีบอกซึ่งอันนี้เราคงไม่ต้องจำนะครับจะมีตารางบอกอยู่แล้วหรือเราสามารถใช้เครื่องมือวัดนะครับสามารถวัดค่าออกมาได้ว่า ค่าความต้านทานของตัวต้านทานนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวต้านทานที่สามารถปรับค่าได้อย่างเช่นลักษณะที่เรามาหมุนเปลี่ยนค่านะครับเหมือนเหมือนลักษณะของวอลลุ่มอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาใช้เป็นตัว หนึ่งนะครับในการที่จะออกแบบหรือพัฒนาเป็นนวัตกรรมต่างๆนะครับหรือความต้านทานอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นนะครับเรานำมาทำเป็นเซ็นเซอร์ก็คือความต้านทานที่มันเปลี่ยนค่าได้ตามแสงนะครับคือมีแสงมาความต้านทานลดมีแสงน้อยความต้านทานมากอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขที่เราจะเอามาใช้ครับในการที่จะออกแบบแล้วก็พัฒนาตัว ตัวนวัตกรรมอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ ถัดไปนะครับอุปกรณ์ถัดไปพื้นฐานที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ตัวนึงคือตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุมีหน้าที่อะไรก็มีหน้าที่ในการเก็บประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับเพื่อในการที่จะ กรองนะครับแรงดันไฟซึ่งมีทั้งแบบมีขั้วแล้วก็ไม่มีขั้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าที่ของตัวเก็บประจุนะครับเป็นตัวเก็บประจุไฟฟ้านะครับชาร์จ discharge นะครับ ถัดไปนะครับมันก็จะเป็นตัวอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยแล้วก็ใกล้ตัวมากขึ้นนะครับก็คืออุปกรณ์ที่เราเรียกว่า ตัวไดโอดนะครับซึ่งไดโอดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบใช่ไหมครับไดโอดที่แบบไม่เปล่งแสงกับไดโอดที่เปล่งแสงได้นะครับซึ่งไดโอดไม่เปล่งแสงเนี่ยนะครับเราเรียกว่าไดโอดทั่วไปเนี่ยสัญลักษณ์นะครับจะอยู่รูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับมันมีหน้าที่คืออะไรครับบล็อกไฟนะครับคือให้ไฟในวิ่งได้ด้านเดียวนะครับจากบวกไปลบจากลบไปบวกซึ่งถ้าเราต่อผิดนะครับมันก็ไม่สามารถ กระแสก็ไม่สามารถไหลได้นะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์ในแง่ของป้องกันการต่อขั้วไฟผิดนะครับ ส่วนไดโอดประเภทที่เปล่งแสงได้นะครับที่เราเรียกว่า แอล อี ดี ซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่นะครับตัวนี้แหละนะครับมันก็คือคุณสมบัติเหมือนไดโอดธรรมดาทั่วไปเพียงแต่ว่าถ้าเราป้อนกระแสไฟถูกนะครับถูกขั้วนะครับจะเห็นว่าไดโอดจะมีขั้วบวกขั้วลบถ้าเราป้อนถูกขั้วเนี่ย หลอดไฟก็จะติดนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อันหนึ่งที่เราสามารถเอามาใช้นะครับในเรื่องของการให้ความสว่างให้แสงสว่างซึ่ง ก็มีอยู่หลายสีนะครับก็แล้วแต่ที่จะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เราอาจจะต้องจำเป็นต้องรู้เพราะอาจจะต้องเอามาใช้งานนะครับอีกอันนึงนะครับอันนี้จะอยู่บนบอร์ดเลยที่เราเห็นอยู่นะครับมันคือเจ้าอุปกรณ์ที่เราเรียกว่ารีเลย์นะครับรีเลย์คืออะไรนะครับรีเลย์มันก็คือ ทำหน้าที่แทนสวิตช์ไฟนะครับปกติเราเปิดไฟนะครับเราต้องใช้มือกดเปิดกดปิดนะครับพอรีเลย์เนี่ยจะมาทำหน้าที่ตรงไหนก็คือทำหน้าที่ในกรณีที่เราต้องการใช้การควบคุมจากตัว controller หรือตัวบอร์ดของเรานะครับโดยสั่งงานออกมาเป็นลักษณะ logic ศูนย์หรือหนึ่งนะครับหรือเปิดหรือปิดนะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์รีเลย์เนี่ยมันจะมีอยู่ห้าขานะครับโดยทั่วไปนะครับขาที่เราจะใช้ควบคุมเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นคอยนะครับหรือขดลวดนั่นเองนะครับเราจ่ายไฟเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็พอขดลวดทำงานนะครับเกิดสนามแม่เหล็กก็จะดูดนะครับดูดแผ่นขึ้นมานะครับ ดูดตัว contact เราเรียกว่า contact นะครับเพื่อให้ทำหน้าที่แทนสวิตช์นะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถแยก part หรือว่าแยกส่วนของการควบคุมได้แล้วนะครับอย่างยกตัวอย่างในภาพด้านบนเนี่ยนะครับเราต่อแบตเตอรี่ต่อสวิตช์ใช่ไหมครับต่อเข้ากับคอยของรีเลย์นะครับทันทีที่ถ้าเราไม่กดสวิตช์ก็ไฟฟ้าจะไม่ครบวงจรรีเลย์ก็ไม่ทำงานนะครับก็คือสวิตช์ของรีเลย์เนี่ยฝั่งที่เป็นด้าน output จะเห็นว่ามีอยู่สามขานะครับซึ่งในสามขาเนี่ยเราจะมีเรียกว่าขาส่วนกลางที่เราเรียกว่า C หรือ Common นะครับเป็นขากลางที่ สามารถเชื่อมต่อกับอีกสองขาได้นะครับซึ่งสองขาที่พูดถึงเนี่ยขาปกติที่รีเลย์ยังไม่ทำงานเนี่ยเราจะเรียกว่า เอ็น ซี หรือ normally closed นะครับก็คือถ้าไม่มีการทำงานนะครับไม่มีกระแสไฟไปจ่ายเนี่ยสองขาระหว่าง C กับ เอ็น ซี เนี่ยจะถูกต่อกันอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่นะครับที่เรามีการ จ่ายไฟนะครับเหมือนเรากดสวิตช์นะครับเทียบให้ดูว่าถ้าเรากดสวิตช์กระแสไฟครบวงจรนะครับกระแสไฟไหลผ่านขดลวดขดลวดก็จะเกิดสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับทำให้ตัว contact เนี่ยมันถูกดูดลงมาจากตำแหน่งเดิมที่อยู่ เอ็น ซี นะครับถูกดูดมาที่ เอ็น โอ นะครับก็เหมือนกับเรากดสวิตช์ฉะนั้นหลอดไฟหรือฝั่งทางด้านขวามือนะครับจะเห็นว่าหลอดไฟก็จะติดทำงานซึ่งอันนี้คือการทำงานของสวิตช์ไฟที่เราคุ้นเคยกันดีตามบ้านนะครับแต่เราเปลี่ยนการทำงานแทนที่เราจะใช้มือกดนะครับเรา มาสั่งงานด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์หรือตัวบอร์ดเราเนี่ยเราจะเป็นตัวสั่งเปิดหรือปิดนะครับเพื่อที่จะควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงดันสูงได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานไปแล้วนะครับถัดไปเนี่ยเราก็จะมาดูวิธีการที่ถ้าเราจะพัฒนาเป็นนวัตกรรมอะไรต่างๆนะครับก็จำเป็นจะต้องมีในส่วนที่เรียกว่าซอฟต์แวร์นะครับมีเครื่องมือที่จะมาใช้นะครับในที่นี้นะครับเราก็จะแนะนำเครื่องมือ ตัวที่เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็มีใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆนะครับที่ชื่อว่าแพลตฟอร์มของ Arduino นะครับ Arduino ไอ ดี อี สำหรับ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ซึ่ง เริ่มต้นนะครับการที่เราจะใช้งานตัวซอฟต์แวร์นี้ได้นะครับก็จะมีขั้นตอนหลักๆอยู่ สี่ ขั้นตอนนะครับเริ่มตั้งแต่เราต้องไปหาตัวซอฟต์แวร์เนี่ยดาวน์โหลดมา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Open Source นะครับไม่ได้มีลิขสิทธิ์เราสามารถไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของ arduino dot cc นะครับจากนั้นพอเราเข้ามาทำการติดตั้งโปรแกรมทั่วไปนะครับเหมือนกับโปรแกรมทั่วไป ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จำเป็นต้องติดตั้งบอร์ดนะครับเพื่อสามารถที่จะเอาบอร์ดเนี้ยมาใช้พัฒนาด้วยเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับหลังจากติดตั้งบอร์ดแล้วเนี่ยนะครับเราเสียบบอร์ดเข้าไปลองดูว่าตัวเครื่องมือเนี้ยมันเจอบอร์ดหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอบอร์ดแล้วก็แสดงว่าเรามีเครื่องมือเราเชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์นะครับเชื่อมต่อกับบอร์ดของเราก็พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้แล้วนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบดูว่าตัวเครื่องมือของเราจากที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถทำงานนะครับเขียนโปรแกรมทดสอบได้ ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเจ้าตัวเวอร์ชันนะครับก็ขึ้นอยู่กับในปัจจุบันนะครับว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะครับปัจจุบันอาจจะเป็น หนึ่งจุดแปดจุดเก้า หรืออาจจะมีพัฒนาต่อไปนะครับตัวซอฟต์แวร์หรือเครื่องมือตัวนี้นะครับรันได้หลายแพลตฟอร์มนะครับหรือทุกแพลตฟอร์มก็ว่าได้ที่เป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็น Windows นะครับ Mac โอ เอส นะครับหรือ Linux ก็แล้วแต่ที่นักพัฒนาจะใช้งานนะครับนะครับอย่างที่บอกว่าเราเลือกดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเนื่องจากตัวนี้มันเป็น Open Source นะครับแต่ก็จะมีการใครที่อยากบริจาคนะครับเพื่อช่วยให้ทีมงานเขาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นก็สามารถเลือกบริจาคได้ แต่ถ้าเกิดสามารถ ต้องการดาวน์โหลดมาใช้ฟรีๆก็กด just download นะครับก็จะได้ตัว ซอฟต์แวร์มาติดตั้งอยู่ที่เครื่องเรานะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับหลักๆ เดี๋ยวเราจะไปทำกันในส่วนของเวิร์กช็อปการทำงานหรือการติดตั้งโปรแกรมกันอีกทีหนึ่งครับ